ถ้าเป็นช่วงแนะนำแอปและเครื่องมือสำหรับคนขายของออนไลน์นะครับก็ต้องแนะนำแหล่งที่คุณจะค้าขายได้ดีที่สุดนะครับ
ครับผม นี่เลย
แพลตฟอร์มใหญ่ๆตอนนี้เนี่ยผมว่ามีสองเจ้านี้แหละ
โอ้ คนก็จะเข้าไปที่นี่แหละ สองที่เนี่ย
นะฮะเจ้าแรกก็คือ Lazada นั่นเองนะครับ
นี่ครับ
Lazada ก็จะเป็นแหล่งชุมชนที่มีคนเข้าไปซื้อของเยอะมากนะครับ
ฮะ
บางทีคุณขายของอะไรก็ไม่รู้แหละหนึ่งในลูกค้าคุณอาจจะเป็นผมก็ได้
นั่นน่ะสิ ผมก็เป็นเหมือนกัน
เพราะว่าผมนี่ว่างๆก็ Lazada ครับแล้วก็กดกดกดแล้วก็พัสดุมาส่งที่บ้านเนี่ยโอ้มาแทบทุกวัน
เออ ครับ เออมาทุกวันเลยโทรหาตลอด <chuckles>
นะ คุณแม่แม่ยายผมถามทุกวัน
ครับ ครับ
สั่งซื้ออะไรนักหนาลูกมานี่เซ็นรับกันไม่ทันเลย
ผมก็โดนเหมือนกันนะ โดนคำถามเยอะแยะเลย
<laughs> นะฮะ
<chuckles>
Lazada ก็จะเป็นอีกแหล่งหนึ่งนะครับที่คุณควรจะไปเปิดร้านอยู่ในนั้น
ครับผม ใช่ครับ
เพราะว่ามันมีลูกค้าเยอะมากอยู่ในนี้
เยอะมากนะพี่หลามเป็นล้าน
นะฮะ
ๆ คนเลย
ใช่นะฮะลงขายของเนี่ยแล้วมันเป็นการวัดประสิทธิภาพเราด้วยอย่างหนึ่ง
เออ ครับ
คือการลงไปอยู่ในเนี้ยบางคนบอกว่าโอ้โหลงไปอยู่ใน Lazada คู่แข่งเยอะแยะเลยบางทีเราสู้ราคาเขาไม่ได้ถ้าคุณสู้ราคาเขาไม่ได้แสดงว่าต้นทุนคุณสูงกว่าคนอื่น
เออ ครับ ใช่ครับ
นะฮะถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณสู้คู่แข่งได้ไหมคุณต้องลงไปใน Lazada นี่แหละ
นี่เลย
ลงไปในตลาดแบบนี้ถ้าคุณสามารถสู้คู่แข่งได้คุณนี่แหละยืนอยู่ในจุดที่ได้เปรียบคนอื่นแล้วคุณก็จะสามารถค้าขายได้ดีกว่าคนอื่น
จะได้รู้กันไปเลยนะครับว่าเราสามารถยืนหยัดได้
ใช่ครับ ใช่ตัวที่สองคือ
อา
Shopee
โอ้ นี่ก็ยอดนิยมเหมือนกัน
อ่า ครับ Shopee กับ Lazada มี
นะครับ
character ที่แตกต่างกัน
ครับผม
นะฮะ Shopee นี่จะเป็นสาวๆซะเยอะ
สาว ๆ เยอะ
อ่านะฮะ
ของเกี่ยวกับผู้หญิงเยอะ
ใช่แล้วของที่เป็น
อา
item เล็กๆแบบราคาไม่แพง
จุ๊กจิ๊ก ๆ เนี่ย
อ่าของจุกจิกจุกจิกเนี่ยระดับราคาแบบหกสิบ
อืม
บาทเจ็ดสิบบาทสี่สิบเก้าบาทไม่เกินร้อยขายดีมากๆนะฮะ
อา ไม่ถึงร้อย ครับเยอะมากเลย
ถ้าเรารู้ character ของแต่ละตลาดนะครับเราก็จะรู้ว่าผลิตภัณฑ์เราหรือว่า
ครับ
product เราเนี่ยที่จะขายเนี่ยมันเหมาะกับตลาดไหน
ควรจะไปอยู่ตรงไหน
อ่านะฮะแล้วก็ควรจะเน้นที่ตลาดไหนมากเป็นพิเศษ
อา หรือว่าจริง ๆ แล้วสินค้าบางประเภทสามารถอยู่ได้ สอง ที่ก็มี
ใช่
นะครับ ขึ้นอยู่กับประเภทสินค้า
คือควรอยู่ทั้งสองที่แหละแต่ว่าเวลาคุณจะเน้นคุณจะเน้นที่ตลาดไหนเพราะว่าดูตาม
ใช่ครับ ครับ ใช่
position ของคุณ
ใช่ครับผมครับ
นะฮะก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับ
ครับ
ปิดท้ายบางคนบอกว่ามีคนถามว่าพี่หลามบอกว่าเราต้องเป็นผู้นำเทรนด์เราจะรู้ได้ไงว่าเทรนด์ไหนกำลังจะมาแล้วเราจะนำมันได้ยังไงใช่ไหมครับ
อืมครับผม
ถ้าคุณไม่เคยเล่นแอปนี้ผมแนะนำแอปต่อไปนี้ครับ
ครับ
มันคือ Twitter ครับ
Twitter นี่เลย
Twitter คือแอปสื่อสารแอปข่าวสารที่ไปเร็วที่สุดในโลกแล้วก็มาเร็วที่สุดในโลก
โอ้โฮ ครับ คือไปแบบพูดง่าย ๆ ว่า ถ้าเขาอยู่ อยากรู้ว่าวันเนี้ยเขาคุยอะไรกันทั้งวันเนี่ย
ใช่
ไปดูแฮชแท็กเลย
ฮะ
นะครับ
มันจะมีแฮชแท็กขึ้นในแต่ละวันเลยว่าวันนี้แฮชแท็กเรื่องอะไรที่กำลังมา
ครับ อาใช่
นะฮะ ผมบอกได้เลยนะ Twitter เนี่ยเร็วกว่า Facebook เป็นวันเลยนะฮะ
เร็วมาก
เร็วกว่าเป็นวันครับ
คือ ส เขียนแค่ประโยคเดียวเคาะโป้งไปเลย <chuckles> ถ้าดี
มันสื่อสารได้เร็วแล้วมันมีคนเคลื่อนไหวอยู่ในนี้เยอะมากเป็นกลุ่มสังคมอีกกลุ่มหนึ่ง
เยอะมาก ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าเทรนด์ตอนนี้กำลังฮิตอะไร
ครับ
นะฮะเราเข้าไปดูใน Twitter เราจะเห็นก่อน
ครับ
Facebook เราจะเห็นก่อน Instagram เราจะเห็นก่อนสื่อสังคมโซเชียลตัวอื่น
อา ใช่ครับ
นะฮะแล้วเราก็สามารถเกาะติดเทรนด์นั้นได้
ครับ
นะฮะไปกับเทรนด์นั้นเอาสินค้าที่มันเกี่ยวข้องกับเทรนด์นั้นมาขายนะฮะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ สองสาม วันมันจะกลายเป็นว่าคุณมาก่อนคนอื่น
นี่เลยเป็นเครื่องมือที่จะได้ประโยชน์ในการที่จะเข้าใจตลาดเป็นอย่างดี
นี่ ใช่ครับนะฮะเข้าไป
อา
Twitter ถ้ายังไม่รู้จะ follow ใครก็ follow พี่หลามกับปีเตอร์กวงก่อนก็ได้นะครับ
ครับผม แล้วเดี๋ยวพอดูไปสักพัก เขาก็จะ feed ให้คุณ follow คนอื่นอีกเต็มไปหมด
ใช่
สารพัด
นะเดี๋ยวก็จะตามมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับอ่ะคนขายของออนไลน์ต้องมีเครื่องมือดังต่อไปนี้
อา ครับ